สงคราม ความขัดแย้ง และความรุนแรงเกิดขึ้นทั่วโลก มากกว่า 100 ล้านคนต้องกลายเป็นผู้ลี้ภัย ผู้พลัดถิ่น และสูญเสียทุกอย่าง พวกเขาพลัดถิ่นและลี้ภัยมาจากสถานการณ์ใดบ้าง เวเนซุเอลา วิกฤตการพลัดถิ่นครั้งใหญ่ที่สุดในลาตินอเมริกา 6 ล้านคนต้องกลายเป็นผู้ลี้ภัยและผู้อพยพ ทั้งประเทศเผชิญกับภาวะเงินเฟ้อรุนแรง เงิน 1 ล้านมีมูลค่าเหลือเพียง 1 บาท ขาดแคลนทั้งอาหาร ยารักษาโรค และปัจจัยพื้นฐาน เช่นน้ำและไฟฟ้า ทวีปแอฟริกา ราว 30 ล้านคนในแอฟริกาเป็นผู้ลี้ภัย ผู้ขอลี้ภัย หรือผู้พลัดถิ่นภายในประเทศ ซึ่งนับเป็น1ใน 3ของจำนวนประชากรผู้ลี้ภัยทั่วโลกทั้งหมด ในปี 2021 แอฟริกาต้องเผชิญกับการพลัดถิ่นครั้งใหม่ของผู้คนนับล้านจากความรุนแรงและความขัดแย้งที่ปะทุขึ้นในหลายประเทศทั่วภูมิภาค อัฟกานิสถาน วิกฤตที่มีความท้าทายและยาวนานมากที่สุดวิกฤตหนึ่งของโลก 3.5 ล้านคนพลัดถิ่นอยู่ภายในประเทศ 24 ล้านคนต้องการความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม กว่า 40 ปีที่ประชาชนในอัฟกานิสถานต้องเผชิญกับความยากลำบากในความขัดแย้งซ้ำแล้วซ้ำเล่า มากกว่าครึ่งของประชากรชาวอัฟกันต้องเผชิญกับความอดอยากรุนแรง ระบบสาธารณสุขที่ล่มสลาย เด็กๆจำนวนมากต้องออกจากโรงเรียน ซีเรีย หนึ่งในวิกฤตผู้ลี้ภัยที่ใหญ่ที่สุดในโลก 11 ปีของวิกฤตการณ์ 13.7 ล้านคนต้องพลัดถิ่นและลี้ภัยจากบ้าน นอกจากนี้ยังมี สถานการณ์ในยูเครน เยเมน คองโก ซูดานใต้ นี่เป็นเพียงบางส่วนของวิกฤตการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในพื้นที่ต่างๆทั่วโลก เด็ก ผู้หญิง ผู้ชาย และครอบครัวนับล้านต้องเผชิญกับความโหดร้าย และความยากลำบากจากความขัดแย้งที่ยืดเยื้อยาวนาน สันติภาพคือสิ่งที่เราทุกคนต้องการให้เกิดขึ้นเร็วที่สุด แต่วันนี้ความเมตตาจากคุณและความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเยียวยาพวกเขาจากความเจ็บปวดได้ ช่วย UNHCR มอบอาหาร น้ำสะอาด ที่พักพิงที่ปลอดภัย การรักษาพยาบาล การศึกษา และความหวัง ร่วมบริจาคตอนนี้ที่ www.unhcr.org/th หรือร่วมบริจาคผ่านบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ ชื่อบัญชี UNHCR Special Account เลขที่ 004-225-8596 004-225-8596 การให้จากคุณมีค่ายิ่งใหญ่ ขอบคุณที่ช่วยชีวิตและไม่ปล่อยมือจากพวกเขาค่ะ